รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วาไรตี้ที่ส่งตรงความสุขให้ทุกท่านก่อนใครและนี่คือมาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรั บ
เอาล่ะครับสำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้เธอเป็นสาวน้อยเจ้าของธุรกิจหยิบจับอะไรโอ้โหได้ตังค์ไปหมดคนนี้
ปังไปหมดเลยคนนี้
อ่า
ขายสักกระเบือยันเรือรบ
เก่ง
จริง
เก่งคนนี้เก่ง
เก่งมาก
ๆอ้าววันนี้มาพบกับเธอเลยมาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับน้องแอร์พันธิลา
ชื่อร้องด้วยนะคะแม่ คำคืนมืดมนลงครั้งใดทำฉันหัวใจไว้วัน คำสัญญาที่ให้กันนั้นไม่จางหายไปเก็บคืนวันที่เคยอ่อนอ่อนคงไว้ในอ้อมกอดแม้ว่าเราต้องห่างกันแสนไกล สูดลมหายใจกลมหัวใจปลอบขวัญในคืนกลับมาใครหนอใครจำภาคพาขวัญไปอยู่ที่ใดอยากมีกันเหมือนดังวันก่อนคำรักชวนใจอ่อนเพ้อรำพันคร่ำครวญเรียกหาเธอ ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมายายน้อลองลอยหลุดไปอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจยายถึงไม่คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอวอนช่วยพากลับมา
โอ้ หวัดดีลูกโอ้ย
สวัสดีครับ
นี่เลยครับ
สุดยอด
เฮ้ย
วันนี้คุณแอร์มาซื้อ
เฮ้ย
ช่อดอกไม้จากร้านยายหลวยมาครับที่ปากคลองตลาดนี่
อุ้ย
ตบไม่จริงอยู่แล้ว อันนี้ก็จริงไปลงอันนี้จริงไป
คือให้พูดให้มันดีๆเอามาจากไหนเอามาจากที่ใด
ร้านยายหลวยปากคลองตลาดครับ
ไอ้บ้า
ร้านของแอร์เองแจ็ค
อ้าว
Flower by Air
ใช่เคยสั่งไหมแจ็ค
เคยสั่ง
เคยเหรอ
สั่งเป็น
พวงหลีด
แต่เขาก็ขายนะ
คุณค่ะใช
เออนี่ของร้าน่เขา
พวงหลีดก็พวงหลีดก็จัด
ขาย ใช
มี
่
เออ
แม้กระทั่งพวงมาลัยแบบ
มีพวงมาลัยจากผ้า
พอสั่ง อาจากผ้าแล้วก็สั่งมาแล้วสวยมากแล้วก็ดินญี่ปุ่นสว่ย
แล้วก็ดินญี่ปุ่น ใช ค่ะ
ส่งเลย
มาก
ส่งเลยค่ะ
อ่า
สวยมากอะลูก
Flower by Air นี่คือหนึ่งธุรกิจแรกแต่คุณดูก่อนนะอันเนี้ยลิลลี่เนี้ยสีเนี้ยมันไม่ได้สีปกติ
ค่ะ
ทำไมพ่อ
อ่า
คือปกติที่เราเห็นเป็นชมพูขาวอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสีหนึ่งอันนี้มันเป็นอีกตัวหนึ่ง
ใช่ มันจะมีความติดด่างแต่ว่ามันใช่ไหม
เออเออนี่ไงเห็นมันเป็นด่างๆ
เห็นไหม
มันจะเป็นความ
ไงลูก
ลิลลี่ทั่วไปสีอะไร
ติดด่าง มันจะมีสีชมพูล้วน
ก็เป็นเป็นชมพูขาวขาวล้วนอะไรอย่างนี้ไง
ใช่
พ่อเคยจัดแอร์กี่ดอกแล้ว
ลาย
เอ้ยไอ้ดอกไม้อะจัดร้าน
ไม่
คนพูดวัยรุ่นไงพูด
อ๋อเออ
ต้องเรียกว่าแอร์จัดพ่อเป็นพวงเนื้อ
คำไม่
อ่าเพราะว่าได้เงินจากพ่อไปนี่ก็อย่างน้อยสองพวงสามพวง
เอ อพ่อจัดหลายพวง พวงมาลัยพวงมาลัยพวงหรีด
พวงหลีดด้วยพวงหลีดด้วยแอร์ทำธุรกิจเยอะมากนี่คือยังไม่จบนะยังคือยังมีสเกลเล็กๆที่รายละเอียดยิบย่อยของแต่ละตัวที่ทำอยู่เคยพลาดพลั้งไหมแล้วก็เจอปัญหาใหญ่ๆ
ค่ะ มีค่ะก่อนหน้านี้ก็จะมีธุรกิจบางธุรกิจที่เราทำแล้วมันมันดูไม่ work เราก็เลิกทำ
ก็เลิก
ต้องยุติไม่ยื้อมาก
นั่นก็คือ ร้านชิล
อะไรเป็นอะไรลูก
คือ
ร้านนั่งชิลอ่ะแม่ร้านกลางคืนอ่ะ
เออ
ซึ่งเรารับภาระไม่ไหวในการที่จะต้องดูพ่อครัวแม่ครัวเด็กเสิร์ฟพนักงานแล้วเรารู้สึกว่าเรามันไม่ถนัดอ่ะงั้นไม่เอาดีกว่า
จริง
เออเออเออ
อย่างเงี้ย
อ่ะแล้วอย่างที่เราทำไอ้พวกขายของจุกจิกจุกจิกจุกจิกมันก็ต้องมีเรื่องเหมือนกัน
ค่ะ มีปัญหาทุกอย่างคือมาเรื่อยๆอ่ะมาแล้วก็ค่อยๆแก้ไปผิดพลาดก็แก้ไขไปเรื่อยๆการคิดที่จะทำธุรกิจอ่ะแอลว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่าการ การทำอ่ะมันก็คือความอดทนในการแก้ไขต่อไปเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาแอลว่าธุรกิจกว่ามันจะเติบโตมันเหมือนต้นไม้ที่เราปลูกกว่ามันจะเติบโตแล้วออกดอกออกผลให้เราอ่ะเพราะฉะนั้น
จริงจริง
ต้องอดทนนะลูกเนาะ
อดทนแม่แต่ว่ามันก็มีเส้นบางๆกับคำว่าดันทุรังก็มีนะ
เข้าใจ
เออ
มันต้องค่อยๆมองธุรกิจอะไรที่มันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องค่อยๆมองโลกว่าอ๋อพอมันเปลี่ยนเทรนด์ไปแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆตามโลกไปอะไรเงี้ยมองพยายามมองคนอื่นว่าคนอื่นเขาทำอะไรเขาพัฒนาอะไรเราก็พยายามพัฒนาแบบไม่หยุดพัฒนาแอว่า
เนาะ ต้อง active ตลอด
เก่งนะเนี่ยพูดดีด้วยเนี่ย
ใช่
เห็นด้านหลังไหมฮะ
นี่ลูกโป่งนี่ของใคร
แอร์เนี่ยทำร้านเอ่อลูกโป่งด้วย
คิตตี้
เนี่ย
นะ
ลูกโป่งนี้เอาไปตั้งในงาน
นี่เฮ้ย น่ารักนี่แอร์อันนี้ลายสวยนะลูกเนาะ
ใช่ ใช่เป็นลายหินอ่อนค่ะแม่อันนี้เป็นลูกโป่งนำเข้า
อุ้ย เฮ้อเหรอ
เออ
ใช่จากอเมริกาค่ะ
เหรอ
ใช่ลูกโป่งสีลายๆนะก็มาผสม
นี่ลายลายอันที่เป็นลายลายแอร์
สวยจัง
ใช
นี่นี่
่
เอ้ยสวยมากลายสวยมาก
อันนี้นำเข้า
เคยสั่งด้วยเวลาไปงานวันเกิดงานปาร์ตี้
เลยอะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยบอลลูนป๊อป ร้านอะไรนะ
บอลลูนบายแอร์สิเออ
เออบอลลูน จำผิด
คือ
เออ
คือจะสั่งลูกโป่งก็สั่งไปประดับในงานอะไรเงี้ยเลย
ใช่
นี่
เราเหมาจัดให้เลย
มาแอร์ไปจัดได้ที่งานเลยลุงลง
อ่ะแล้วอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นแบบนี้วันนี้ที่แอร์เอามาเป็นตัวอย่างคือบางทีเป็นวันเกิดหรือว่ามีลูกใคร
ปาร์ตี้
ลูกใครเพิ่งคลอดก็มีพ่อ
อ่าก็ได้อีกแล้ว
ส่งไปแสดงความยินดี
อย่างนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะแอร์เขามีลิขสิทธิ์
ใช่
เหรอ
เป็นอันนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้เหมือนกัน
อันนี้แสนหนึ่งเลยป่ะราคาแสนหนึ่ง
บ้าอันนี้ราคาน่ารักหลักพันค่ะ
ทำไมแอร์ถึงทำร้านดอกไม้กับร้านลูกโป่งอะ
จริงๆมันเกิดมาจากความชอบเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วค่ะแม่คืออันดับแรกคือเราใช้บ่อยแล้วเรารู้สึกว่าเออเราหาร้านที่แบบถูกใจอาจจะยังไม่ได้หนูก็เลยเปิดในห้างก่อนพอเปิดห้างเสร็จปุ๊บเขาไล่ที่ คือหมดสัญญาหมดสัญญาเสร็จปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยการที่ตั้งในห้างมันไม่ตอบโจทย์เรามาเปิดข้างนอกแล้วทำเป็นออนไลน์แบบ Delivery เลยดีกว่าไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ใช่
แล้วผลตอบรับเป็นยังไง
ดีขึ้นพ่อ
นะแล้วก็จะ
สมมติแต่งงานมิกได้ไหมดอกไม้กับลูกโป่งปนกันให้มันให้มันเต็มงานเลย
จัดงานศพงานแต่งงานวันเกิดทุกงานอยากได้อะไรบอก
ไอ้แจ็คอยากได้อะไรงานศพ
อ่างานวันเกิดดีกว่า
ยังมีธุรกิจอีกนะครับก็คือทำของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักอ่ะยกตัวอย่างเช่นตัวเนี้ยดาราจะชอบมาก
เนาะทุกคนต้องมีนะทิชชู่เปียกนั่นเองก็จะมีลายน่ารักมากเลยลูก
มีทั้งโดเรมอนโดเรมี่นะคะแล้วก็มีคิตตี้แล้วก็มีเยอะมาก
ลิขสิทธิ์ถูกต้องหมด
ลิขสิทธิ์ถูกต้อง
อ่า
ซื้อแบบชัดเจน
คือเขาซื้อลิขสิทธิ์สมมติว่าของคิตตี้ทำอะไรได้บ้างก็จะทำแบบนั้นของโดเรมอนทำอะไรได้บ้างก็จะเป็นแบบนั้นอย่างอันนี้หมีภูก็มีนี่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นรถของเด็กค่ะเป็นรถของเล่น
จริงๆแล้วมันไม่ใช่รถนะมันเป็นกระเป๋า
กระเป๋าก็ได้แต่ว่าเผื่อ
แต่เด็กก็นั่งได้ขี่ได้
ราคาแพงไหมแอร์อย่างเงี้ย
หลักพันพันนิดๆ
เอาไหมเดี๋ยวผมซื้อแอร์ก่อนแล้วขายลุงลุงสองพันห้า
แจ็คแอร์ขายอยู่ประมาณพันหนึ่ง
เบาะรองนั่งก็มีนี่โต๊ะอย่างนี้ไปต่อเป็นตัวต่อโต๊ะเขียนสอนเด็ก
แอร์เนี่ยของพวกนี้จะไปซื้อซื้อที่ไหนลูก
คือจริงๆปัจจุบันแอร์มีอยู่สี่สาขาในห้างไม่ว่าจะเป็นเออเซ็นทรัลเวสเกตซีคอนบางแคซีคอนศรีนครินทร์นะคะแล้วก็เอออยู่ที่โลตัสบางกะปิแล้วก็มีอยู่ที่บิ๊กซีทั่วประเทศค่ะแอปโซพลัสค่ะ
แอปโซพลัส
เป็นของแอร์เอง
ได้
เป็นของแอร์และเพื่อน
ของแท้อ่ะเอามาเก็บของให้ก่อนเก็บของให้ก่อน
จริงๆมีเป็นพันกว่า
เป็นพันกว่าอย่างพันรายการวันนี้เอามายิบยิบย่อยๆ
แต่ว่ากลัวเอามาหมดแล้วเดี๋ยวไม่มีที่วาง
แต่จะบอกว่าของที่แอร์เอามาวันนี้แอร์แอร์ไม่ต้องกลับนะเดี๋ยวพวกพี่จะอุดหนุน
โอ้ยขอบพระคุณ
อีกอันหนึ่งไฮไลท์ในไอจีผมอยากสั่งมากแม่
นี่ไง
เดี๋ยวผมซื้อให้แม่เลย
อะไรวะ
ชุดว่ายน้ำ
เป็นไงแม่กตัญญูจริงเลย
ลูกจ๋ามีไซส์แม่ไหมลูก
มี
เฮ้ย
แม่ใส่หรือเปล่า
แม่อย่างชุดบิกินี่เนี่ยถ้าเป็นแบบว่ากางเกงในเนี่ยนะบิกินี่เนี่ยข้างหน้าต้องเป็น เอ็กซ์ แอล ข้างหลัง S นะลูก
ทำไมอย่างนั้น
ใหญ่เป็นบางจุด
เจ้าของเขาก็ใส่เองนะเป็นแบบเอง
ครับผมอย่าง
ขายในไอจีเหรอ
นี่